ไปให้พ้นนะ
หนูอีทอย่าเพิ่งไล่แม่สนสิคะฟังแม่สนก่อน แม่สนขอโทษ แม่สนผิดไปแล้ว แม่สนฟุ้งซ่านเพราะว่ามีแต่เหตุร้ายเกิดขึ้นในบ้านเราอยู่บ่อยๆยกโทษให้แม่สนเถอะนะคะ ที่แม่สนบังอาจพูดจาไม่ดีกับหนูอีท
ทำไมเพิ่งมาคิดได้ตอนนี้
แหม หนูอีทจะให้แม่สนก้มลงกราบเหรอคะหนูอีทถึงจะหายโกรธ อืม มองหน้าหนูอีทก็รู้ ว่าหนูอีทมีเรื่องขุ่นเคืองใจ มีอะไรบอกแม่สนได้นะคะแม่สนพร้อมที่จะให้คำแนะนำปรึกษา
ฉันไม่อยากได้คำปรึกษาจากใคร ไปซะฉันอยากอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวแล้วถ้าเกิดคนร้ายมันมาบุกฆ่าเอาละคะ
อย่าพูดสิ ฉันกลัว เออ ถามจริงๆเกลียดไหม เกลียดยายเนียนมากใช่ไหม
แม่สนก็เกลียดมันพอๆกับหนูอีทแหละค่ะ
มันทำอะไรก็ผิด หายใจก็ยังผิดใช่ไหม
ค่ะ มันไม่ผิด แต่เราก็ต้องทำให้มันผิด
ผิดมากจนอยากให้ตายใช่ไหม
หนูอีทอยากไหมล่ะคะ
ถ้าฉันอยาก
ลูกรัก ลูกอยากให้แม่ตาย
ก็ให้มันตายไปเลยสิคะ
ทำอย่างไรหรือ
ไปนั่งเรือเล่นกับแม่สนแล้วแม่สนจะแจงแผนการให้ฟังนะคะ
ไม่นะลูก อย่าไปกับเขานะ
ตกลงฉันจะไป
หนูอีทลูกแม่
ทำไมถึงเกลียดเขามากมายขนาดนี้ เขาทำอะไรสาหัสสากรรจ์ให้หรือ
มันทำกับทุกคนค่ะ มันทำให้คุณพ่ออับอายขายหน้าด้วยการมีชู้ แล้วชู้ของมันก็คือเสือหนักค่ะ มัน
ทำไมถึงเดือดร้อนแทนคุณพ่อ ถึงขนาดต้องเกลียดเขามากมายหนักหนา
ใช่ค่ะ ก็มันพยายามจะฆ่าหนูอีทไงคะ หนูอีทจำไม่ได้หรือ ตอนที่มันใช้ให้ลูกสาวของมันทำให้เรือของหนูอีทล่มแล้วก็ให้เสือหนักมาปล้ำหนูอีทไงล่ะคะ และตอนนี้มันก็ฆ่าปิดปากไปทีละคนสองคน
ทำไมถึงคิดว่าเป็นเขา ทำไมไม่คิดว่ามีคนวางแผนใส่ร้ายป้ายสีเขา
โอ๊ย ก็มันมีหลักฐานทั้งนั้นนี่ค่ะหนูอีทเชื่อแม่สนเถอะค่ะ
ฉันไม่เชื่อ
หนูอีท พูดว่าอะไรนะคะ
แต่ก่อนอะไรอะไรฉันก็อยากให้เขาผิด ถึงแม้แต่ขนาดหายใจก็ยังผิด แต่ตอนนี้ฉันตาสว่างแล้ว รู้ว่าคนที่โกหกหลอกลวง คนปิ้นปล้นตลบตะแลง คนใจดำอำมหิตผิดมนุษย์บางคน ที่มันฆ่าคนอื่นตายมันก็คือ
หยุดนะ
ฉันไม่หยุด ฉันจะพูดว่านางฆาตกรใจร้ายมันก็คือ
เด็กบ้าน
หยุดนะหยุดจะทำอะไรอ่ะหยุดฉันบอกให้หยุดไปหยุดเดี๋ยวนี้เลย
แค่ตัวเองยังจะเอาไม่รอด ช่วยตัวเองก่อนเถิด เด็กบ้า มีแต่ปาก พูดอะไรโง่
คุณหนู คุณหน่อยนะคะคุณหนู ยื่นมือมาค่ะ คุณหนูขอไว้นะคะ ขอไว้คุณหนู ขอคนไม้ไว้ ไม่ต้องกลัวนะคะคุณหนู ไม่ต้องกลัวนะคะไม่จมแล้วค่ะ คุณหนู กระทุ้งขาไว้นะคะไหวไหมคะ
ไหวสิ ไหวค่ะ
เดี๋ยวเราจะหันขอนไม้ไปทางตลิ่งบ้านเรานะคะ ตรงนั้น ขึ้นง่ายกว่าตรงนี้ค่ะ
ดูไหม อีสนมันเลวทรามมาก
อย่าเพิ่งพูดถึงใครตอนนี้เลยนะคะคุณหนู
อย่าเรียกคุณหนู อย่าเรียกเลยนะ มัน มันไม่ดี ขึ้นไปฉันจะไปเปิดโปงอีสน บอกให้คุณพ่อแซ่หมาโบยมันดีไหม
ไม่ดีหรอกค่ะ การแก้แค้นมันไม่ได้ช่วยแก้ไขให้อะไรดีขึ้น แต่มันยิ่งเป็นความเพิ่มความเกลียดชัง การเพิ่มศัตรูมันไม่ดีหรอกนะคะ
แต่มันตั้งตัวเป็นศัตรูกับเราก่อน
วางเฉยสิคะ แต่ระวังตัว ถ้าเป็นไปได้ ทอดไมตรีให้เขานะคะ
นั่นมันนางฟ้าแล้ว ฉันทำดีขนาดนั้นไม่ได้หรอก มันจะฆ่าตายยังไม่รู้ตัวอีกหรือ ที่ฉันตามมันมา ฉันก็แค่แกล้งตามมันมาเท่านั้น ฉันจะทดสอบว่ามันคิดยังไงกับเนียง
ขอบคุณมากนะคะ ที่หวังดีกับแม่ ที่หวังดีกับฉัน
ฉันตั้งใจ ว่าฉันจะไปประจานอีสนให้มันรู้ตัว ว่าฉันรู้ทันมัน แต่นี่ถ้าเกิดว่า